ครับพี่น้องตอนนี้ก็ไผหญ้ามาแล้วครับ สั่งเพิ่นน่ะนะ อันจักบาทก็ครับนี่ อันละสิบห้าบาทบ่ครับ พาราซาวเนาะครับเนาะ จักอันก็ครับนี่ ห้าสิบอันครับ นี่ อ๋อ
ให้สิบห้าบาทไปขายเขาไปขายนี่แล้ว
<laughs>
โอ้ยไปโทรหาไพ่ต่อ ไอ้ไพ่เอ้ยจะต้องขายไพ่เด้อว่ะ ยาแล้วก็สิขายไพ่สิบห้าพอแล้วเสียมือมีคนไทยเขาวะ
ใส่รถ ตุกๆมานะใส่รถตุกๆมาส่งพี่น้อง
สัมภาษณ์เด้อ
ห้าสิบไพร
โทรหาร่างใหม่แล้วตัวกระดาษ มันก็เป็นได้นี่วะ มันซื้อไฟซาไปขายไฟสิบห้าลุกลุกตึ้ง ไฟก็ขายไฟก็มาขายมันมีคนไทยกันนะกระดาษ ก็มีเจ้า ที่มันบอกว่าท่านไม่เข้า ไฟช่วยยาครับ
หญ้าหยังครับเอามาสานนี่
อยากว่า
หญ้าคาเนาะครับ
มันหมักนอนแบบนี้มันหมักอยู่ในหัวกับหา
บ่
เสียง
เพิ่นสิเฮ็ดอันนั้นครับ
ก็เสียงอ่ะ
เพิ่นสิเฮ็ดบ้องอันถ่ายคลิปอะนะครับ ถ่ายคลิปลง YouTube อะนะ อ้ายข้อยหั้นล่ะ
เออพอ กับพี่น้องเวทนะคุณเสียงเลยนี่แหละ ทำเอกกับคุณเสียง
ครับ
ลูกลุงคุยอยู่จ้ะ ทำเอกกับไทยบ้านบัวพี่ พี่แม่ไทยลูกติ้วได้ ไทยบ้านบัวแหละ ไอ้บัวลูกติ้วซื่อๆ กายไปแต่มาเห็นแล้วอยู่ไอ้ไฟฮะแต่ว่าบ่ได้ค่อยกายดูเดี๋ยวนี้ ก็มา มาเกี่ยวยากมาดูเลย
ครับ
ติดเทียมซิดพุ่นล่ะ ซิดแกงปีโล เขาอีวิ ห้าร้อย คิดคุยฮะ
เดี๋ยวทำไทยก่อนเอาลูกลูกเลยครับ น้องครับ ได้เวลาเฮ็ดข้าวมุงหลังคาพญาแล้วครับงบประมาณนี้ บ่เกินพันสองครับพี่น้องเพราะว่าพญาสมัยปัจจุบันแม่นี่พญา
พันหนึ่ง
พันหนึ่ง
พันหนึ่งเนาะส่วนไม้ไผ่เขาตัดเอานี่พี่น้องนี่ส่วนสองร้อยกับค่าน้ำมันค่าน้ำค่า ตะปูครับค่าลวดวันนี้กันนะ
ยังขาดยังขาดอีกร้อยเลย
เรียบร้อยบ่มีบ่
ขายร้อย
<laughs>
ค่าแรงบ่มีเนาะ หรือค่าแรงพี่น้อง
ขายร้อย
ยังขาดอีกร้อยเด้จังหวัดเอาไปเรียกมากิน ปิ้งไก่
ไม่เนาะ มาได้นี่
เออ
ซึ่งก็ยังเบิ่งคนแม่เจ้าเป็นได ก็เท่าที่ใส่อีกพี่น้องเท่าสิบบาทบนนี้ครับนี่ให้มันเกาะกับตัวนี้นะ บากไม้ไผ่มันเกาะขัดกันนะบ่ไหล ได้บ่แม่
เป๊ะ
ตรงระบบ
ไปเลย
เอาเปลี่ยนสตาร์เอียงฮะ
<laughs> ทั้งแคมบอดทั้งเทิง
ใส่ลวดมัดครับพี่น้อง มัดถึงมาลุมนี่
มันมัดไม่ได้ก็ได้เออได้อยู่หมด
ได้ป่ะนะ
อ่ะบ่บ่ต้องมัดแน่นก็ได้เอาคันเอาลวดคันเอา
แล้วก็เอาลวดขันเอาเลยเวลา
อืม
อืม
เอาเล็กกระปูเข้าไปแล้วก็มุนมุนเลยเนาะ เล็กกระปูอยู่รถบอก
ตะปูอยู่เทียงเลยได้ก๊อกเลย
บอก
นี่เอานี่ก็ได้ครีมนี่
เอาที่มุนเอาก็ได้เวลา
คันเอาค่ะ
อาจจะมุนเอามัดเจ้านี่เทิงบ่เจ้า
จังหวะ อยากเตี้ยอยู่เกิดบ่ทันนมกล่องวะ
ดูงัวเนาะ มีขาเต้างัวเต้าควายนะดูขาเต้าหมดเลย แล้วแล้วครับพี่น้องครับอีกอันหนึ่ง กักแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยนอนหน้าอย่างเดียวบัดนี้ฮะ เช้าเกลือปลาเที่ยงแรงเอาปลามาปิ้งครับ ต้องไปใส่ตะมักทั่วตะมักหุ่งมะกล้วย มะเขือใช่ไหมเนาะ
เออ
อาหารธรรมชาติปลูกเอง
กินอาหารธรรมชาติเนี่ย
เงินฮะประหยัดนี่เอาไว้ซื้อเบียร์พี่น้องเอ้ย
<laughs> โอ้ถึงใจแม่เลย
สั้นโพดแม่
ได้ต่อเอาเนาะพูดแบบนี้เนาะ
โตเอา
ไม่ บัดลาพูนเขาจะไปตัดไม้ลำงามๆมาใส่ เอาตัวนี้ขึ้นก่อน ให้มันเป็นรูปเป็นร่างไว้ก่อน ข้างหนึ่งมันได้เจ้าหก ที่เขาเมื่อเอาเนาะเสาเรียก
เรียบร้อยแล้วครับน้อง
มาเห็นอาหารการกินสลอย
พวกเราตัวนี้เอาใหม่ไหม
เนาะ
ใหม่
ไก่ตัวบักไงมันกินหมูบดเนาะเต้เนาะ เอามารวยน้ำบ่
บ่บ่บ่สองสามคนลายลายลายไข่เนี้ย
บ่
สิบห้าเด้อ
สามวัน เดี๋ยวเอาเนี่ย เดี๋ยวละครับพี่น้องครับโครงสร้างครับฝั่งหนึ่งยังอีกฝั่งหนึ่งเอาจะหมดเลยแบบ วันนี้มาฟังนี้ครับวันนี้ครับ
เอาเอามุ้งข้างนักก่อน
อ๋อเอาเอาเรื่องนี้เป็นอย่างนี้
บ่บ่
เฮ็ด เฮ็ดข้าวมันนะ
ให้มันได้ให้มันได้อยู่นะ
มันอยู่ซะมันมันเที่ยงพอดีมันแดดพอดีนี่
เอามันยังได้ห่มจักน้อยบ่ได้
บอกเอาเอาได้ไหมซะ
เออ
ลองลองลองใส่บนเนาะยังเรือยังวันนี้โอ้เรือตัวนี้มันเนาะลืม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 
มันบ่ได้เหลือมันบ่ได้
เรืออันนี้มันน่าเดี๋ยวตัวนี้นี่
แม่น เอามามัด
ตอกเดี๋ยวมันยังยังมัดมันนี่
เสียวตอกมัด นี่ก่อน เอานี่
แม่อันนี้เขาเรียกว่าอย่างมันมันอันนี้
เสย
ตัวตัวเขาใส่นี่
ตัวเขาใส่
อันนี้เรียกว่าอย่างอันนี้
จักเมืองข้าวคือมันจะสิละ
คือข้าว
ตัวเขาสิมุ่งหญ้า
อันนี้หรอวะอันนี้หรอวะ
เออเออ แล้วเขาก็ตัดไม้นะออกแล้วก็ละ
มันมาซ้ำกันเนาะมันแคนตา
พอดีบ่ตัวนะเออพอดีใกล้คอ
อันที่เหลือเขาต่อแถวเนาะ
อันที่
เอาไม้เสียบไม้ต่อแถว
แม่นเอาเศษไม้ต่อเอา มันยังข้อหนึ่ง วันนี้เขาก็เอาพญาปกได้เลยแหละบัดนี้ มันก็ มันเขาไปอยู่ทางนั้นเขาเห็ดตัวนั้น แม่สิรีไม้อีกก่อนเด้อ รีไม้มาโต้ก่อน
ใกล้ๆนี่นี่ใกล้ๆนี่ เออ
พอแล้วให้แน่นหลายมันขาดเด้อ
โอ้คัดมึงไงนี่
แวะแม่
โอ้เดี๋ยวสักเดี๋ยวสักแค่ออกสัก
บัดรถ
มันรถเอามองไม้ก็เอาตัวไม้ก็ได้
อืม
มันขึ้นไปโพดเลยได้ลูกเอ้ย
เนาะ
ลูกต้องตัดลงมาเอามาซ้ำนี่
ไม่ยัง
ส้นไม้ลูกแหละ
เนี่ย
เออบ่ตัวนี้เลย
ตรงนี้
ข้าวมันนี่ อันห้องทรายมันนี่ เขาอื่นห้องทรายมันลูกคมลงไปอีกหาตาผู้
ผมทีเนี้ย
เอาเอาลงไปตบลงไปทางนี้ตามมันตกนี่
นี่
เออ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  เอาลงมาเสว่างข้อมันนี่นะแม่ว่านี่
ข้อนี้
เออ มาเสว่างแม่นี่นี่สำเนียงพอดีนี่
ได้ยังนี่
เออเออได้ละเอาได้ละบัดนี้
เอามัน
ก็เนี่ยเจ็บท้อง
เอาเที่ยวตะขี้
แม่น
บ่เป็นบ่เป็นได้หมอนี่ลำไส้ละเด้อเต้เด้อมึงฮะ กินแต่เหล้ากับเพชรขนาด
ใช่อันนี้บ่เอาพี่
เออเออเอามัดตัวนี้ก่อนมัดตัวนี้ก่อน
เอาซื้อแล้ว อันนี้ปริมาณเนาะ
บ่บ่ผัดก็ได้ตัวนี้ อ๋อโอเคแล้วล่ะ
เอาเลยพี่น้อง
เอาลูกเอาตัวนี้ขึ้นไปบังเด้อ
ตัวไหน
ลูกตัวนี้
เอาลองมือครับพี่น้องครับ
เอาไปได้เนาะตัวนี้
เอามือกระลุ่มขึ้นไปเนาะ
เอาเอาทางนี้ลง
มันที่เราอ่ะ
เออเออเดี๋ยวเออเอาไปนี้แหละเออ
หาเขาใส่อีกว่านี่ แต่วันนี้นะ
เอายับขึ้นไปอีกยับขึ้นไปอีกพอแล้ว เออซ้ำนี่ละเออนั่นดิ
นี่พี่น้องครับ
โอ้บ่เห็ดหญ้าสองตอนมันได้หญ้าสามตอนได้นี่
ได้บ่นี่
อืมได้ เอาลวดมัดไว้จัก หน่อยก็ได้ บ่ตกตก เฮาบ่มีตอก
แต่เบาเต้บุญยานตกตี
โอ้ย
ตกเนาะ เถียงนาครับพี่น้องเบาเต้ตะลอนทัวร์พี่น้องเลยขึ้น มัดหลังคาครับ เขตโครงสร้างนามัดข้าวมัด นี่แหละครับพี่น้องก่อนที่จะใส่ไผ่หญ้าครับ งบประมาณพันสองครับหลังนี้ ไม่ตัดเองจากโกเลยครับอยู่หันนาเนี่ยอยู่หันแล้วก็ ไผ่หญ้านี่ซื้อมาแผ่นละ สามบาทครับเพิ่นมาส่งถึงที่เลยขายที่ถึกไหม เอาอย่างเข้าไปมัดมัดมัดมานี่ มันแน่นเลยเด้อ นั่นละมัดมัด เตะมัดคู่กันเลยเด้ฮะ สองอันนะฮะ นั่นแหละเออนั่นแหละ นั่นแหละแน่นเลย ไปได้เต้สูงอยู่บ่
โอ้ย
เสามันก็คุยนี่ฮะ โบเนาะ
ว่าอยู่แต่แน่
แน่นเนาะแน่นแน่น พี่น้องครับเต้ ตะลอนทัวร์ครับพามาเฮ็ด ตูบเฮ็ดเถียงนาไว้นอนนาครับ
เศร้า
กินข้าวป่านอนนาเศร้าเกลือปลาแรงเอาปลามาปิ้งครับพี่น้อง นี่โคกดองนาเบาเต้ ตะลอนทัวร์พี่น้องเอ้ยนี่นี่
เลี้ยงหอยได้ไปดิ
เลี้ยงหอยบ่เอา ผู้มักกินหอยครับ นี่คือบรรยากาศที่โคกหนองนาบ่าวเต้ ตะลอนทัวร์และกาเยบุรพาครับพี่น้องที่ตำบลดงขวางอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมครับ ดึงไว้แน่นเลย ลมฝนมาบนอยู่ เฮ็ดตูบเถียงนาเนี่ยครับเอาไว้ใช้ประมาณปีสองปีนะครับ ถ้าจะให้มันทนทานเรื่อยๆกับบดฮอดมันยามผุพังกับเปลี่ยนเอาครับ ไม้กับคุดไม้กับตัดเอาตามหัวตามข้างสวนแหละครับไม้เจ้าของปลูกไว้ครับพี่น้อง มันไม่มันไม่อยู่ได้ดีฮะ มันแน่นหรือว่า หมุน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 